พี่น้องครับผม ผมรู้สึกคันแข้วอยากเว้าครับ มันมีคนที่บอกว่า มีที่ไร่มีที่นาดีๆอยู่แล้ว เป็นหยังจั่งเอาพื้นที่มาปลูกป่า มาเฮ็ดบ่คือบ้านคือเมืองเขาแท้ว่าซั่น เขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาปลูกมันปลูกอ้อยกันหมด เจ้าเป็นหยังจั่งเอาพื้นที่หม่องนี้มาปลูกเป็นป่าจั่งซี้ คิดได้จั่งใดว่าซั่นว่า โอ้ย พี่น้องครับ ส่วนตัวแล้วเนาะครับ ผมก็อยากเฮ็ดคือเพิ่นนั่นล่ะ อยากเฮ็ดไร่เฮ็ดนา อยากมีข้าวมีน้ำกินหลายๆคือเพิ่นนั่นล่ะ แต่ว่าความคิดของคนเนาะครับ ความคิดมันก็บ่คือกันครับผม ส่วนตัวผมแล้วนะครับ ผมก็บ่รู้หรอกว่าหลายๆคนนะครับ ที่เป็นข้าราชการ จะมีแนวความคิดว่า อยากมีป่าเป็นของเจ้าของน้อยๆ ย่อมๆ จัก 4 ไร่ 5 ไร่ หลังจากที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว สิมีป่าพอได้พักฮ่ม มีหม่องนั่งพักผ่อนหย่อนใจ ในช่วงที่อายุหลายแล้วนะครับ คือผมมีที่อยู่แปลงนี้นะครับ ที่ผมปลูกป่าอยู่ข้างบนบริเวณตรงที่ผมกำลังโฟกัสหรือว่ารีวิวให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่ก็คือประมาณจักไร่หนึ่งนะครับ ผมก็เอามาปลูกป่าแค่นี้ แล้วก็เฮ็ดคันนาทองคำ ผมถามพี่น้องครับ คันเห็นบรรยากาศแล้วนำผมแล้วนะ ที่ผมกำลังรีวิวให้เบิ่งอยู่ขณะนี้นะครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งฮ่มครับ เบิ่งฮ่มครับ ถ้าออกมานา ถ้าออกมาสวนแล้วยามกลางวันแดดเปรี้ยงๆนะครับ เบิ่งแสงตะวันเปรี้ยงๆนะครับ เบิ่งฮ่มติล่ะครับ เบิ่งฮ่มติล่ะครับ ผมย่างไปตรงจุดใด จุดใดกะมันเย็นร่มรื่นนะครับ เสียอย่างเดียวว่าแต่สิมียุงจักหน่อย แต่ว่าถ้าช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วครับ พี่น้องเอ้ย มันจะร่มรื่นนะครับ หรือว่าช่วงเดือนมีนาเมษานั่น เขาจะให้ความฮ่มร่มรื่นกับเฮาอีหลีครับ มันก็บ่ได้ไปเสียหายอีหยังดอกครับ ผมก็แล้วแต่ผู้มุมมองนะครับ มุมมองของท่าน ท่านจะเฮ็ดอ้อย เฮ็ดนา เฮ็ดมันก็เป็นเรื่องของท่านนะครับ ผมก็บ่เห็นท่านรวย ก็บ่เห็นท่านได้ไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนานะ เฮ็ดอ้อยเฮ็ดมัน หลายๆ ปีหลายๆ มาเฒ่าปานนี้ท่านก็อยู่คือเก่า พันยาอีโป้คือเก่าอยู่ ยังสูบยาอีโป้พันทวนๆ อยู่เด้ล่ะ บ่ได้เห็นว่าได้ไปบินไปเมืองนอกเมืองนา <laughs> อันนี้เว้าประทับ อันเว้าเปรียบเทียบให้ดอกว่า มันเป็นความสุข เอาง่ายๆ ครับ ก็คือว่ามันเป็นความสุขก็แล้วกันครับ ผมมีรุ่นต่อไปก็คือจะมีเห็ดเนาะ หนึ่งมีเห็ด มีป่า มีผักหวานกิน มีผลหมากรากไม้อยู่ในสวนของผมนี่แหละครับ มันหลากหลาย มีต้นไม้ไว้ให้เชยชมนะครับ มีต้นไม้ไว้ให้เชยชม มีฮ่มให้ผมได้อาศัย ได้ร่ม ได้เงา ได้เย็น นกหนูปูปีกที่ บินไปบินมาก็ได้มาพักอาศัยครับ มันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นบารมีให้เกิดขึ้นกับเจ้าของ ต้นไม้ในอนาคตข้างหน้าลูกหลานผู้เพิ่นสิได้ใช้ไม้ ผมก็บ่รู้ว่าเขาจะเฮ็ดจั่งใดดอกนะครับ เขาจะเอาไปเฮ็ดจั่งใดก็เรื่องของเขา เขาจะล้อมขายเป็นต้นเป็นต้นไป เว้นเหลือไว้จัก เว้นว่างไปนะครับ เอาต้นนั้นออก เอาต้นนั้นออก เหลือเว้นว่างไว้นะครับ ต้นละ 20,000 ต้นละหมื่น ก็ว่ากันไป <laughs> มันก็เป็นความสุขเนาะ ผมรู้สึกว่าท่านก็ มันเป็นที่มุมมองนะครับ อย่าไปว่าให้กันนะครับ เบิ่งก็ให้คำชมชื่นชมกันไปครับ คันมีโอกาสผมก็คิดอยู่แหละครับ มีหลายๆ คนอยู่ฝันคือกัน อยากเป็น อยากมี อยากได้นะครับ ข้าราชการแก่ๆ เฒ่าๆ ไปแล้วนะครับ อายุ 40 กว่าๆ ปี โอ้ย อยากมีป่าเป็นคือจั่งของจ่าจรูญนะครับ นั่นแหละครับ มันก็เป็นอย่างประมาณนั้น เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละครับ มาเว้านะครับ ในเรื่องของการมีป่าแล้วมันก็มีความสุขในแบบฉบับของเจ้าของ ไผสิมักบ่มักก็แล้วแต่ท่าน มันเป็นปัญหาของท่านแล้วล่ะ บ่แม่นปัญหาของผม ส่วนผมเย็นสบาย <laughs> เจิด